โอเคครับนิสิตกลับมาอยู่กับหัวข้อใหม่แล้วก็คือ double integral ใช่ปะเออ double integral นะครับก็คือการหา integral 2 ชั้นโอเคปะถามว่ายากไหมไม่ยากโอเคปะการหา integral 2 ชั้นไม่ได้ยากแต่ว่าการหา integral เนี่ยครับมันจะแยกออกเป็น 2 อย่างนะก็คือเห็นปะเมื่อกี้เปิดหน้าผิดเออต้องเป็นหน้านี้นะการหา integral 2 ชั้นนะครับก็คือมันจะเริ่มด้วยการแบ่งก่อนเนาะมันจะมีโดเมน2โดเมนครับที่เราต้องรู้ก่อนก็คืออันแรกครับเราเรียกว่า rectangular domain อีกอันหนึ่งครับเราเรียกว่า over any domain เหนือโดเมนใดๆ <coughs> ซึ่งไอเนี้ยถ้าใครเรียนเสร็จแล้วแล้วกลับมาย้อนทวนอ่ะจะพบว่าไอเนี้ยนะครับ integrate เนี่ยมันสมมุติเป็นอย่างนี้ใช่ปะเออมันสามารถแปลงเป็นอย่างนี้ได้ CD AB ค่าเท่ากันเออแต่ไอ over any domain เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขบางอย่างครับเออคือมันต้องมีเงื่อนไขบางอย่างต้องพิจารณาแต่ละข้อเนาะเราไม่สามารถที่จะแบบอย่างรู้ได้ในข้อนั้นจริงโอเคก็มันก็ทำเหมือนกัน integrate ปกตินะสมมติผมบอกว่า double integral f x y dx y ใช่ปะคุณก็แค่ทำเทียบ x ก่อนแล้วค่อยเทียบ y แต่ก็อย่าลืมบวก c นะถ้าเป็น double integral dy dx ใช่ปะก็แค่หา dy ก่อนแล้วค่อยแบบ dx ทำตามลงมาเนาะเราทำให้ดูสักข้อสองข้อก่อนก็คือข้อนี้มันเทียบ dx ก่อนใช่ปะก็มอง y เข้าที่ครับก็ได้เป็นx กำลังสองส่วนสองบวก x y กำลังสอง dy แล้วก็หายก็ได้เป็น x กำลังสอง y ส่วนสองบวกด้วย x y กำลังสามส่วนสามนะครับเฮ้ยเห็นว่าอันนี้ยังผิดเลยเนี่ยต้องอะไรอย่าลืมบวก c หนึ่งนะเด็กๆเออแล้วก็หาออกมาอีกครั้งครับก็ได้แบบนี้เนาะจึ๊บแล้วก็ได้เป็นนี่ x y กำลังสามบวกด้วย c หนึ่ง y บวก c สองนะครับแบบนี้ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยปัญหาแบบว่าปัญหาประเทศชาติมากเลยไอ e มัง x y อ่ะเพราะอะไร <coughs> คราวนี้ครับ e ของ x y เนี่ยคุณก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเทียบตัวแปร x เนี่ยก็ต้องมอง y เข้าที่ใช่ปะแต่ว่าเราไม่มีสูตรที่แบบเราไม่มีสูตรอย่างเงี้ยคือเราแม่งไม่มีเนี่ยทุกคน <laughs> คือจำได้ไหมครับจากไอการที่ผมสอนไปเมื่อไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะไอหัวข้อที่แล้วอะมันชื่ออะไรวะ Infinite เออไอ Infinite Series อะที่บอกว่าเปลี่ยนตัวเนี้ยครับจากไอ dx เนี่ย y เข้าที่ใช่ปะเราแค่บวก y เข้าไปได้กลายเป็น dx บวก y นะครับแล้วก็ integrate ออกมาจะได้เป็น e มัง x y แล้วก็ dy เหมือนเดิมทีนี้ก็แค่มองเหมือนเดิมครับว่า e ของ x บวก y เนี่ยอันนี้ก็แค่มองเป็น x บวก y เหมือนเดิมก็ได้เป็น e มัง x บวก y ครับอุ้ยเห็นไหมทุกคนลืมอะไรอีกเนี่ยแม่งลืมทุกครั้งเลยเว้ยเออแม่งไม่ค่อยชินเลยแล้วก็เหมือนเดิมอะครับ เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยได้เป็น e กำลัง x บวก y บวกด้วย c 1 x บวก y แล้วบวกด้วย c 2ค่อนข้างครับค่อนข้างยากดี คือเราแม่งไม่เคยชินกับไอ้อะไรแบบนี้ไง มาทุกคนคราวนี้ของแท้ละก็คือ integral จำกัดเขตครับ integral จำกัดเขตเนี่ยก็บอกคุณแล้วว่ามี 2 แบบเนาะซึ่งการหา integral 2การหา double integral เนี่ยนะครับ ต้องเขียนอย่างนี้ครับ double integral เนี่ย มันเอาไว้หาอะไรรู้ไหมครับ มันเอาไว้หา volume ครับทุกคน เอาไว้หา volume จริง นี่ ก็คือมันเหมือนกับการรวมพื้นที่ A เล็กอะเข้าด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็น volume ไง dx ก็คือแบบว่าความสูงเล็กๆอะมันก็เลยกลายเป็นแบบ a คูณ dx ก็คือปริมาตรปะเออ แล้วเมื่อเราเอาไอ้พื้นที่เล็กๆเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ย เราก็ใส่ integrate เข้าไปเนี่ย มันก็คือการรวมพื้นที่นั่นแหละครับ ก็มีอะไรมากเนาะ เห็นปะอันเนี้ยที่ต้องเน้นเนี่ยก็คืออันนี้ อันแรกเนี่ยคือ over rectangular domain นะ over rectangular domain เนี่ยก็คือมันเป็นโดเมนของสี่เหลี่ยม ก็ตามภาษาครับ ตามภาษาอังกฤษ rectangular คือสี่เหลี่ยมไอ้นั่นปะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็มันก็สับกันได้ครับ แต่ถ้าเป็นไอเนี้ยครับ over any domain เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห อันนี้คือความบรรลัยจริงๆครับทุกคน ถามว่าไหนใช้เยอะกันใช่ปะคือแม่งก็ใช้เท่ากันอะแต่ใน Cal 3อะไอ over any domain แม่งใช้เยอะกว่า คือเห็นปะเราก็สามารถเปลี่ยนได้อะจากแบบว่า integrate y กำลังสองถึง y ใช่ปะแค่คุณเปลี่ยนเป็น x อะคุณก็เป็นแบบ root x อะไร x ถึง root x อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไง คือมันแค่สลับเว้ย เออ ทุกคนต้องเข้าใจว่าแม่งแค่สลับ แม่งแค่สลับ จริง แม่งแค่สลับแบบว่า ไอ x เป็น y y เป็น x อะไรแค่เนี้ย ไอตัวหลังเห็นปะเนี่ย <coughs> โอเค ทุกคนก็ทำโจทย์เลยดีกว่าเนาะ คือมันก็เหมือนเดิมอะอันนี้ก็เทียบ x ก่อนเนาะ ก็ได้เป็น2 2 x กำลังสองบวกด้วย3 xy นะครับ แต่ไม่ต้องบวก c นะ เพราะว่าเป็นอะไร เป็นอินทิกรัลแบบจำกัดเขตเนาะ เออก็แทนค่า อันนี้เป็นเทียบ x ว่าก็แทน x ลงไปนะครับ ก็ได้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ลองไปคิดเลขดูได้ปะอันนี้ลองไปคิดเลขดูได้ไหม อันแรกมันจะได้เป็น42บวก 12y นะครับ แล้วก็ dy แล้วก็ integrate เทียบ y เนาะกลายเป็น 42y บวกด้วย 6y กำลังสอง0ถึง3นะครับ ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย150โอเค ต่อมาก็ข้อนี้เนาะ อ่ะ ข้อนี้เราใช้ผลลัพธ์ได้ไหมใช้ผลลัพธ์เป็นในตัวเนี้ย ก็คือ integrate e กำลัง x บวก y ครับ ก็ได้เป็น e กำลัง x บวก y เหมือนเดิม ก็0ถึง4 dy เนาะ ก็ได้กลายเป็นอะไรครับ ก็ได้กลายเป็น e กำลัง4 ปะไม่สิ e กำลังสี่บวก y ลบ e นะครับ ใช่ ลบ e กำลัง y ด้วย ก็นี่ คราวนี้ครับก็ดึงไอ้นี่ออกมาก่อน e กำลัง y กลายเป็น e กำลังสี่ลบหนึ่งปะเออ นี่ แล้ว e กำลังสี่ลบหนึ่งอ่ะ มันเข้าที่ใช่ปะก็ดึงออกมาได้ ก็เหลือแค่ integrate 1ถึง3 e กำลัง y dy ครับ ก็ได้เป็น e กำลังสี่ลบหนึ่งคูณกับ e กำลัง y integrate 1ถึง3เนาะลองไปคิดเลขดูนะครับ ได้เป็น e กำลังสี่ลบหนึ่งคูณกับ e กำลังสามลบ e เนาะโอเค ก็ไม่ได้ยากมากข้อนี้ก็ยังชิวๆสไตล์สบายๆสไตล์มายุราอยู่ เออ ก็มียากไหมวะ มีไหม โอเค ก็ว่าเทปนี้น่าจะตัดถึงข้อ7แล้วก็อีกไอข้อ8อะไอหลังจากข้อ8ไปอะแม่งเริ่มเป็นแบบบทประยุกต์อินทิกรัลละ นั่นแหละ <coughs> อันนี้ก็ยังชิวๆอยู่นะเด็กๆ ก็ยังแบบว่าทำได้เรื่อยทำก่อนหน้าไปเลยก็ได้ เออ ยังไม่ได้แบบอะไรมากๆ เทียบ x ปะก็กลายเป็น 2x นะครับ ลบด้วย x กำลังสองส่วน8ลบด้วย xy ส่วน8 dy อันนี้ลองไปคิดเลขนะ อันนี้ตั้งแต่0ถึง8ปะก็แค่แทนอะไรแทน x เป็น0ก่อน แล้วค่อยลบด้วยx เป็น8เนาะ ก็จะได้เป็นตามนี้นะครับ ก็คือ 88 ลบ y dy แล้วก็ได้เป็น 88y ลบ y 2ส่วน2 0ถึง16นะครับ ก็ได้เป็นไม่รู้ว่า88คูณ16 อันนี้ติดเอาไว้เลยอะส่วนด้วย2ลบ256ส่วน2นะครับ ก็ลองจิ้มเครื่องคิดเลขดูนะ เออ ฟังหน่อย ไอ้ข้อนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ก็เทียบ x กับมอง y เข้าที่ไง ก็ได้แบบนี้ ไม่ ไอ้คือไอ้ y อ่ะ มันสามารถดันเข้าไปได้ ดันเข้าไปตรงนี้ได้เว้ย ทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ <coughs> กลายเป็น integrate x y นะครับ0ถึง1 dy เหมือนเดิม ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ จะได้เป็น integrate 0ถึง1นะครับ e กำลัง y ลบ1 dy ก็ได้เป็น e กำลัง y ลบลบอะไร ลบ y จาก0ถึง1นะครับ ก็ได้เป็นนี่ไง e ลบ2ข้อนี้ โอเค ต่อมาเนี่ยจะเริ่มเป็นไอ้นี่ละ over any domain ละ เออ ก็ถึงข้อ7เนาะ แล้วเราก็จะตัดเทปนี้นะครับ โอเค <coughs> อันแรกก็เทียบ x เนาะ ก็เทียบ x อะครับ มอง y ค่าคงที่ก็อย่างนี้ แล้วก็แทน y ทั้งสองถึง y dy ก็ได้กลายเป็นอะไร อินทิเกรต0ถึง1เป็น y ทั้ง3ส่วน2ลบด้วย y กำลัง4ส่วน2ปะ ไม่น่าใช่ น่าเป็น y ของ3ส่วน2ลบด้วย y ของ5ส่วน2นะครับ ใช่ แล้ว dy อันนี้ก็อินทิเกรตเหมือนเดิมนะ จะเป็น y ของ4ส่วน8ลบด้วย y กำลัง6ส่วน12แล้วก็ตั้งแต่เนี่ย0ถึง1เนาะ จะได้เป็น1ส่วน24นะครับ ลองไปคิดดู ไอ้ข้อนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เอ้ย ไอ้ด้านล่างเนี่ยดันขึ้นมาเป็นไอ้นี่ให้หน่อยกำลังลบแบบนี้ก่อน แล้วก็มันเทียบ y เนาะ ก็มอง x ค่าคงที่ครับ ก็จัดรูปใหม่ได้อย่างนี้ ก็ได้กลายเป็นอันนี้อินทิเกรต1ถึง2เนาะ อันนี้เป็น x บวก y กำลังอะไร กำลังลบ2ส่วนด้วยลบ2นะครับ dx แต่นี้ เอ้ย ต้องเทียบตั้งแต่ x ถึง 2x วะ แล้วก็ dx นะครับ ก็ได้เป็นนี่อินทิเกรต1ถึง2 3x 3x ส่วนลบ2ยกกำลังลบ2นะครับ ลบด้วย 2x ส่วนลบ2ยกกำลังลบ2นะครับ แล้วก็ dx จัดรูปก่อนทุกคน มันจะได้เป็นอย่างนี้นะ ไอ้ลบ1ส่วน2นี่ก็ดึงออกเนาะ อินทิเกรต1ถึง2นะครับ กลายเป็น1ส่วน9 x กำลัง2ลบ1ส่วน4 x กำลัง2เนาะ dx แล้วจัดรูปไปจัดรูปมานะครับ มันจะได้เป็นไอ้นี่ลบ5แล้วมันได้เป็น5ส่วน72เว้ย ลองไปจัดดูนะ5ส่วน72ก็แค่หาคอนอแล้วก็ดึงไอ้คอนอออกมา มันจะได้เป็นอินทิเกรต1ถึง2นะครับ x กำลังลบ2 dx อันนี้ก็เท่ากับอะไรครับ5ส่วน72 x กำลังลบ1ส่วนลบ1เนาะ แล้วก็อินทิเกรตตั้งแต่1ถึง2ครับ ลองคิดเลขนะ จะได้เป็น5ส่วน144ครับ โอเค มาข้อท้ายละ ไอ้ข้อนี้ก็เทียบ y เหมือนเดิมเนาะ อินทิเกรต0ถึง1ครับ ก็ได้เป็น y บวก y กำลัง7ส่วน7อันนี้ก็ x กำลัง 1ส่วน2ถึง x กำลัง1ส่วน3เนาะ ก็ลองหาดูครับ จะได้เป็นตัวนี้ อินทิเกรต0ถึง1 x กำลัง1ส่วน3บวกด้วย x กำลัง7ส่วน3ส่วน7ลบด้วย x กำลัง1ส่วน2ลบ x กำลัง7ส่วน2ส่วน7คือผมมั่นใจว่าพวกคุณอินทิเกรตเป็นอยู่แล้ว ผมเลยไวได้เลย อันนี้กลายเป็นอะไรครับ3ส่วน4 x กำลัง4ส่วน3บวกด้วย1ส่วน7คูณ3ส่วน10 x กำลัง10ส่วน3ลบด้วยอะไรครับ2ส่วน3 x กำลัง3ส่วน2อันนี้อะไรเนี่ยลบ1ส่วน7คูณกับอะไร2ส่วน9ปะ x กำลัง9ส่วน2นะครับ แล้วก็เทียบตั้งแต่ 0ถึง1คำตอบครับ17ส่วน180โอเค เด็กๆ ไอ part ไอที่มันเป็น basic integral อะ basic double integral ก็จบแค่นี้เนาะ ครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าเราจะมาต่อในหัวข้อไอ้ double integral เนาะ ก็คือไล่รัวๆตั้งแต่ข้อ 8 ยัน 16 เลย ก็นิดนึงครับ โอเคครับ เทปนี้ก็จบเพียงนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ วันนี้ไปครับ สวัสดีครับ บาย